สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สูตรมินิเจ๊มาแล้วเขาวิ่งให้เด่น 6 3 ตัว 1 3 4 5 4 1 1 4 6 5 4 9 2 ตัวบนล่าง 3 0 3 1 9 4 4 2 6 3 4 0 4 1 3 2 5 3 ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ 2 ตัวบนชุดเต็มมี 9 7 2 7 3 7 0 5 0 3 9 1 2 9 4 9 9 5 8 5 8 3 2 8 8 1 6 1 6 3 9 3 ค่ะ ส่วนมินิ2ตัวมี 8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3 0 1 0 2 0 3 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 6 ค่ะงวดนี้ให้เด่น 0 เด่น 4 เด่น 5 เด่น 7 ค่ะ ต่อมาแอดพอยค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 95 ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น 1 3 ตัว 2 1 6 7 1 8 2 ตัว 1 8 1 6 1 7 1 2 1 3 ค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งบนให้เด่น 5 เด่น 8 2 ตัวบน 1 5 2 5 4 5 3 5 7 5 1 8 2 8 4 8 3 8 7 8 ค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าค่ะ 2 ตัวบนล่างมี 1 7 2 7 ค่ะ ต่อมาเจ๊เอี้ยงค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น 4 เด่น 6 เด่น 9 2 ตัวบนล่าง 4 0 4 3 4 7 6 0 6 3 6 7 9 0 9 3 9 7 ค่ะ ต่อมาบารมีพญาครุฑค่ะ 3 ตัว 4 4 3 2 5 3 2 ตัว 4 2 4 3 5 2 5 3 กัน 4 4 ค่ะ ต่อมาลับเฉพาะสายทหารค่ะ 3 ตัวบน 7 8 2 7 8 5 7 8 9 2 ตัวบน 8 2 8 5 8 7 8 9 2 ตัวล่าง 0 9 1 9 2 9 7 9 สาด่วน 3 ตัว 7 8 5 2 ตัว 8 5 8 7 7 5 7 9 ค่ะ ต่อมานักคำนวณบ้านนอกค่ะวิ่งบนให้เด่น 0 2 ตัวบน 0 5 0 6 0 7 0 8 3 ตัว 307 วิ่งล่างให้เด่น 8 2 ตัวล่าง 2 8 3 8 4 8 6 8 9 8 ลอง 2 9 3 9 4 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์หนุ่มสารคามค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น 9 เด่น 0 2 ตัวบนล่าง 9 3 9 4 9 5 ค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะ 3 ตัวบนมี 4 2 5 8 1 5 7 1 8 7 3 5 2 ตัวบน 2 4 2 5 4 5 1 8 1 5 5 8 1 7 1 8 7 8 3 7 3 5 7 5 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 3 ตัวบนค่ะมี 6 7 8 6 7 9 6 8 9 7 8 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดมาลีค่ะวิ่งบนให้เด่น 6 เด่น 9 2 ตัวบน 6 1 9 1 6 2 9 2 6 4 9 4 6 9 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ